สวัสดีครับเพื่อนๆชาวครีเอเตอร์ทุกๆคนนะครับ โดยเฉพาะ เพื่อนๆที่เป็นคอกีฬานะครับสำหรับรายการ FIFA Club World Cup ปี 2025 เนี่ย ในรอบ 8 ทีมสุดท้ายได้มาแล้วครับ 2 ทีมเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ เมื่อคืนนี้จบไปแล้วอีกคู่หนึ่งก็เพิ่งจบไปเมื่อเช้านี้นะครับ ก็มาสวัสดีกันตอนสายๆของวันเสาร์นะครับ เดี๋ยวก่อนที่จะไปรายงานผลว่า สองทีมที่ผ่านเข้าไปเล่นรอบ quarter final เนี่ยนะครับสี่ทีมสุดท้ายเนี่ยมีใครบ้าง เดี๋ยวเรามาแสดงความเสียใจกับเหตุการณ์ช็อกโลกเลยนะครับ เป็นเหตุการณ์ที่ช็อกโลกในการสูญเสียนักกีฬาระดับโลก เมื่อคืนวันที่ 3ที่ผ่านมานี่เองนะครับโอ้โหได้รับข่าวนี้ผมก็ใจหายเหมือนกันนะ โดยเฉพาะการจากไปของดิโอโชตาซึ่งเป็นนักฟุตบอล ทีมชาติโปรตุเกสนะครับสังกัดสโมสรเจ้าหงส์แดงลิเวอร์พูลในเกาะอังกฤษนี่แหละครับ โดยเฉพาะ FC ในเมืองไทยมีเยอะมาก ยังไงผมก็ขอแสดงความเสียใจกับ FC ของ หงส์แดงลิเวอร์พูลในประเทศไทยแล้วก็ทั่วโลกด้วยนะครับโอ้เป็นเหตุการณ์ที่ไม่อยากให้เกิดขึ้นแต่มันก็เกิดขึ้นแล้วนะครับโอ้ได้ยินข่าวมาก็ใจหายนะครับ เดี๋ยวมาดูเหตุการณ์ว่ามันเป็นอะไรยังไงเมื่อคืนวันที่3เนี่ยเวลาประมาณเที่ยงคืนครึ่งนะครับโชต้าเนี่ยเขาขับรถไปกับน้องชายเขาเหตุเกิดที่สเปนนะ เหตุเกิดที่สเปนเสร็จแล้วก็ตามรายงานข่าวบอกว่าเขาตอนนั้นอ่ะเขาอะ กำลังเร่งเครื่องที่จะแซงรถอีกคันหนึ่งแต่อยู่ๆเกิดยางระเบิด พอเกิดยางระเบิดแล้วเกิดการเสียหลักแล้วรถก็ถลายออกจาก ถนนแล้วเกิดไฟลุกท่วมไหม้รถทั้งคันเลย แล้วก็เกิดการสูญเสียไปทั้งสองคนนะครับ ก็ โอ้โหน่าใจหายมากเนี่ยที่น่าใจหายมากกว่านั้นนะครับ ที่ผมต้องขอแสดงความเสียใจมากๆยิ่งไปกว่านั้นก็คือ เสียใจกับพ่อแม่เขานะครับ เพราะในครอบครัวนี้เขามีลูกแค่สองคนแค่นั้นนะครับ แล้วก็เป็นนักฟุตบอลทั้งสองคนด้วยนะครับ ส่วนน้องชายเขาเนี่ยชื่ออังเดรซิวานะครับ เล่นอยู่ที่กับสโมสรลีก2ของโปรตุเกสหรืออะไรเนี่ยกับทีมเปนาฟิลนะครับ โอ้โห แล้วก็ โดยเฉพาะโชต้านะครับเพิ่งแต่งงานไปเมื่อวันที่ 22 มิถุนายนที่ผ่านมานี้เองนะครับ โอ้โห ก็แสดงความเสียใจกับภรรยาเขาด้วยนะครับครอบครัวเขาด้วยนะครับ มีลูก 3 คนนะครับโอ้โหที่น่าใจหายมาก ลูกชาย 2 ลูกหญิง1นะครับเขาคือสุภาพบุรุษคนหนึ่งที่น่านับถือมาก คือเขาแต่งงานกับผู้หญิงคนนี้โดยที่เขาคบกันมาตั้งแต่เขาอายุ 16 นะ แล้วก็เป็นรักเดียวใจเดียวของเขาตลอดจนมีลูกด้วยกันแต่เพิ่งมาทำพิธีแต่งงานเมื่อวันที่ 22 มิถุนายนที่ผ่านมาเนี่ยโอ้เป็นเหตุการณ์ที่แบบ นะ น่าเศร้า แล้วก็เสียใจมากนะครับ ตอนนี้เราก็มาดูว่าโชต้าเนี่ยเขามีชื่อเต็มๆว่าอะไร ใครทราบบ้างเนี่ยผมไป search ดูมา จริง ๆ แล้วเนี่ยทำไมว่าโชต้ากับน้องชายทำไมนามสกุลคนละนามสกุล ทั้งที่เป็นพี่น้องกันก็คืออย่างนี้นะครับ คือจริง ๆ แล้วโชต้าเขามีชื่อจริงว่าดิเอโก โซเซ เตเซรา โซเซเตเซรา ดาซินวา นี่คือชื่อเต็มของเขานะ เพราะฉะนั้นชื่อมันยาว คนก็เลยจำยากเขาก็เลยแบบว่า คนส่วนใหญ่เขาก็เลยแบบว่าเรียกง่ายๆว่าดีโก้โชต้าเขาก็เลยว่าคนจะจำง่ายแล้วมันพูดง่ายเพราะว่าชื่อเขายาว เขาก็เลยตั้งเป็นดีโก้โชต้านี่แหละครับนี่คือชื่อจริงของเขานี่ก็คือเต็มๆก็คือว่าดีเอโกโซเซเตเรซาดาซินวานี่ชื่อเต็มเขาคือนามสกุลซินวาเหมือนกับน้องชายเขาเนี่ยแหละครับยังไงก็แล้วแต่ก็ขอแสดงความเสียใจอย่างสุดซึ้งนะครับต่อวงการฟุตบอลทั่วโลกเลยนะครับที่สูญเสีย ดีโก้โชต้านะครับ นะโดยเฉพาะแฟนๆลิเวอร์พูลในเมืองไทยนะเดอะค็อปเนี่ยหงส์แดงลิเวอร์พูลเนี่ยนะครับ โอเคครับตอนนี้มาดูรายงานการแข่งขัน สองคู่เมื่อคืนนี้นะครับ คู่แรกนั้นเป็นพาลเมรัสนะครับ เจอกับอัลฮิลา อัลฮิลาเนี่ยคือเป็นทีมที่คว่ำแมนซิตี้ของผมมานะเนี่ยเล่นดีมาก และฟอร์มการเล่นเนี่ยเมื่อคืนนี้ก็ไม่ธรรมดานะเล่นดีฮะเล่นดีทีมนี้น่ากลัวนะ เป็นทีมยักษ์ใหญ่แห่ง ซาอุดิอาระเบียเนี่ยโอ้โหฟอร์มการเล่นถึงแม้จะแพ้ให้แก่ฟลูมิเนนเซ่ไป2-1แต่ว่าคุณเล่นดีมากฟอร์มการเล่นเล่นดีมากนะครับแต่ก็ต้องพ่ายแพ้ไปนะครับก็แสดงความยินดีกับฟลูมิเนนเซ่ด้วยนะครับคือเป็นทีมมาจากอเมริกาใต้ของบราซิลนั่นเองนะครับสำหรับคู่ที่2นั้นจะเป็นการพบกันระหว่าง นี่แหละครับพาลเมรัสนี่แหละครับเจอกับ สิงโตน้ำเงินครามแห่งเกาะอังกฤษนี่แหละครับเชลซี ก็สกอร์ที่ออกมาก็เหมือนกับคู่แรกนะครับเชลซีสามารถเฉือนชนะได้ไปเป็น2-1เหมือนกันโดยที่ ครึ่งแรกนั้นก็เสมอเอ้ยไม่ใช่ครึ่งแรกเนี่ยเชลซีเนี่ยนำอยู่ 1-0 ก่อนนะครับครึ่งหลังมานะเกมนะโมเมนตัมเกมมันไปอยู่กับพาลเมรัสนะครับ ไม่น่าเชื่อ จากนั้นไม่นานก็ได้ประตูตีเสมอ แต่โชคร้ายของพาลเมรัสที่ทีมที่จะไม่ได้ไปต่อนี่แหละครับทุกคนก็คือนาทีที่ 83 เนี่ยพาลเมรัสทำเข้าประตูตัวเองก็เป็นประตูชัยให้กับเชลซีไปในวันนี้ครับก็ได้มาแล้วนะครับ2ทีมก็คือฟลูมิเนนเซ่จากบราซิลแล้วก็ เชลซีจากเกาะอังกฤษนี่แหละครับได้มาแล้ว2ทีมเดี๋ยวทีมที่3คืนนี้ 5 ทุ่มนะ ระหว่างปารีสแซงต์แชร์แมงกับบาเยิร์นมิวนิกนี่นะครับโอ้โหคอยดูทีมเนี่ยคือทีมที่ลุ้นแชมป์ทั้งสองแต่ว่าต้องมาเจอกันก่อนนะครับ ส่วนตัวผมบอกแล้วว่าเชียร์ ปารีสเพราะว่าโอ้โหเห็นฟอร์มแล้วผมว่าน่าจะเป็นแชมป์ได้นะแต่ถ้าผ่านบาเยิร์นไปได้เนี่ยผมว่าโอกาสเป็นแชมป์มีสูง แต่ถ้าผ่านไม่ได้ก็ว่ากันอีกเรื่องหนึ่งนะก็เป็นทีของบาเยิร์นนะบาเยิร์นก็ต้อง เหนือกว่าผมเชื่อว่าเหนือกว่านะแต่ฟุตบอลเนี่ยอย่างที่ผมบอกฟุตบอลลูกกลมๆมีลมอยู่ข้างในไว้ใจไม่ได้ฟุตบอลนี่เป็นเรื่องจริงเลยนะครับนะอย่างเช่นนะอาฮิลาเนี่ยที่คว่ำแมนซิตี้มาเห็นไหมครับนี่แหละครับคือเกมของฟุตบอลมันลุ้นมันอย่างนี้แหละฮะสำหรับคอบอลสำหรับคอกีฬานะครับโอเคนะครับเดี๋ยวพรุ่งนี้จะมารายงานสอง ทีมที่เหลือว่าใครจะเข้าไปสู่รอบ quarter final นะครับก็ขอบคุณมากนะครับเพื่อนๆทุกคนที่ รับชมแล้วก็ ถ้าถูกใจก็ช่วยกดไลค์กด ติดตามให้ด้วยนะครับขอบคุณมากครับเดี๋ยวพรุ่งนี้จะมารายงาน ผลการแข่งขันให้ทราบอีกทีหนึ่งนะครับโอเคครับสวัสดีครับ